ประธานคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูล ขึ้นกล่าวนโยบายการสนับสนุนของภาครัฐและการและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
จังหวัดพัทลุง
ไม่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 เพิ่งเพิ่งนี้เลยนี่ยังไม่เปิดตีนะ
เราก็ทราบเลยค่ะว่า ที่ผ่านมาเนี่ยท่านทำของท่านได้ดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้ามันไม่เด่นไม่ดีไม่ดังเนี่ยเราต้องหาเครือข่ายเพิ่มเติมค่ะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะโดยการนำของมากๆเลยที่ได้มาอยู่ที่นี่นะคะตอนแรกนะคะที่ที่ย้ายมาก็ยังนึกอยู่เลยว่าฉันจะหาใครดีที่จะมาทำท่องเที่ยวให้ดีให้เด่นให้ดังค่ะตกลงว่ามี
เขาเกลินเลยเกลินเลย
ภูมิปัญญานะคะแล้วก็มี ถ่ายทอดมานะคะในในส่วนของการทำมาหากินหรืออะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็เอามานะคะเป็นคนที่มีอุดมการณ์นะคะจังหวัดพัทลุงมีคนที่น่ารัก
เดินสอบถามได้ที่ซุ้มน้ำของรับเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณเครื่องดื่มชาเย็นอร่อยๆนะจากร้านหลงด้วยนะคะ
เออต้องใส่แว่นไว้ก่อนฝนยังไม่ตกก็ใส่ไว้ก่อน
ค่ะแล้วก็ขออนุญาตนะคะ ทุกท่านนะคะกล่าวคำว่ายินดีนะคะปากเราจะยิ้มโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ยินดี
หนึ่งสองสาม
นะคะ หนึ่งสองสามยินดี
เอาหัวใจหนึ่งภาพจะให้ท่านนายก
อ่า mini heart ค่ะ ถ้าใครไม่รู้จักนะคะถ้าบีบมะนาวนะคะ
ท่าบีบมะนาวค่ะ
ถ้าบีบมะนาวนะคะ
เอาเด็กๆก็ท่านี้ไปลูกท่านี้ไปตาถูกแล้วท่าลูกท่าลูกถูกแล้วท่าเมื่อกี้ท่าไปเลยถือผ้าไป
เออบีบลูกนาวนะคะ
จากแกงส้มมาเป็นน้ำนะจ๊ะขอบคุณค่ะเชิญชวนนะจ๊ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ
เรียกน้ำอะไรฮะ
น้ำเขาคันค่ะหรือว่าฝรั่งก็เรียกเกรปฟรุตค่ะป่านะคะ
ชัวร์นี่เนี่ย
อ๋อเอานี่บะโอ้
อ๋อ
นี่ นี่เป็นการพัฒนานะคะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับจังหวัดพัทลุงค่ะเชิญนะคะเชิญจ้ะวันไหน
โอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณจรูนนะคะ
เปรี้ยวตัดหวานนะคะ อร่อยค่ะท่านนายอำเภอว่าไงคะ
เกียรติมอบรางวัลนะคะ
อร่อยพัฒนา อ่าพัฒนาการอบจ
ให้แก่ผู้ชนะเลิศรางวัลการประกวดการตั้งชื่ออัตลักษณ์ของสมาคม
ท่านเลขาว่าไงสุดยอดมากเจ้าของ
จังหวัดพัทลุงนะคะผู้ชนะเลิศได้แก่
ของใครถือถ่ายรูปอ๋อ นี่ จิ๋วจิ๋วนะคะ
แรงมาก
วันนี้ ของที่ไหนคะเนี่ย ตลาดใต้โหนดอร่อยมากค่ะเดี๋ยวดิฉันจะชิมให้ดูนะคะ ว่าอร่อยขนาดไหนเดี๋ยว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 รอก่อนนะคะ นี่ข้าวเหนียวดำนี่เป็นสูตรของของพัทลุงนะคะเหนียวดำนี่ดังมากเดี๋ยวจะลองกินดูอร่อย อืมอร่อยมากเลยค่ะ เชิญชิมที่ตลาดใต้โหนดนะคะ วัน อาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ค่ะ อ่า
ดึงดูดใจผู้มาเยือนในแง่ของการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีนะครับ ในหลายปีที่ผ่านมาจังหวัดพัทลุงได้รับการกล่าวทั้งจากสื่อกระแสหลักภาคใต้นะครับโดดเด่นด้วยความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาตินะครับอันแสนสวยงามที่ไม่สามารถเห็นได้ในเมืองใหญ่นะครับเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทั้งในแง่มุมของ กลุ่ม ครับสวัสดีครับเรียนนางบุญนันท์กองอยู่นะครับ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพัทลุงนะครับ
ต้อนรับและกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การเปิดงานโดยนายกสมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุงค่ะขอกราบเรียนเชิญนะคะนายจรูญแก้ววจีทรัพย์นะคะขึ้นกล่าวรายงานด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สานเป็นกระเป๋านะคะแล้วก็มาร้อยกับลูกปัดโนรานะคะมันมันเด่นมันไปไปสินค้าเหล่านี้นะคะทรงคุณค่าค่ะก็ทำให้นักท่องเที่ยวนะคะเป็น เขาเรียกว่าแม่เหล็กตัวหนึ่งนะคะทีนี้ ในส่วนของสมาคม การการท่องเที่ยวนะคะของจังหวัด
ตลาดเรื่องเล่ากับข้าวยามเย็นนะคะแล้วก็ตลาดต้นไม้ชายคลองนะคะ
อันนี้อ่ามีน้ำเคยปลาหวดนี่ควบ
วันนี้มีแอบกระ มีแอบกระซิบกันมาว่าวันนี้เราไม่ได้เน้นที่ทานนะคะเราเน้นที่กินนะคะ
มีผักปาก
เจ็บคอนะครับก็ต้อง
ค่ะ จากปากพนังจากปากพนังมาเลยค่ะ เดี๋ยวมีตัวโชว์ให้
จรูญแก้ววจีทรัพย์นะครับนายกสมาคม จังหวัดพัทลุงนะครับ มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับสำหรับการเปิดตัวสมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุงในวันนี้นะครับ
ถึงข้าวไปเอ็น จะมีซาไว้น้ำมีห้องมีอะไร ดูโบชัวได้อะโบชัวได้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะของเรามีสี่สา
ไม่พักก็ไปทานอาหารได้ค่ะ อยู่ก่อนถึงแยก
ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ ขอยินดีต้อนรับนะคะประธานในพิธีนะคะดรนาทีรัชกิจประการประธานคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐ
โดยดิฉันดรนาทีค่ะ รัชกิจประการวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้มีโอกาสมาแสดงความยินดีแสดงความชื่นชมกับท่านนายกนะคะซึ่งเป็นองค์กรใหม่นะคะสมาคมการท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงซึ่งเราไม่ได้มีนะคะเรามีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเรามีสมาคมกีฬาแต่เรื่องสมาคมท่องเที่ยวเราต้องขอบคุณท่านจรูญวันนี้นะคะซึ่งท่านเป็นคนหนึ่งที่ร่วมบุกเรียกว่าร่วมร่วมบุกเบิกเลยนะคะในจังหวัดพัทลุงนี่เองเนี่ยคือชื่นชมท่านมากท่านเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในจังหวัดพัทลุงนะคะแต่ว่าท่านเป็นคนที่เป็นคนหนึ่งที่ผลักดันในเรื่องของการท่องเที่ยวพัทลุงมานานมากแล้วชื่นชมยินดีแล้วก็ภาคภูมิใจแทนคนพัทลุงนะคะวันนี้ที่มี คนคุณภาพของพวกเราไม่ใช่ท่านจรูญคนเดียววันนี้ท่านจรูญคนเดียวก็คงจะจะเป็นสมาคมไม่ได้แต่ทุกคนทุกภาคส่วนที่เราเกี่ยวข้องที่เราเกี่ยวเนื่องมาร่วมกันเป็นสมาคมเพื่อที่จะได้ผลักดันนะคะในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของ ส่วนที่จะบูรณาการร่วมกันอันนี้ต้องอาศัยสมาคมนะคะซึ่งสมาคมนี้จะช่วยได้เยอะนะคะเพราะนั้นก็ขอบคุณอีกครั้งค่ะสำหรับทุกภาคส่วนที่ทำให้งานวันนี้เกิดมา รวมถึงท่านไม่ได้นั่นอย่างเดียวให้เป็นสถานที่ที่มาจัดงานในวันนี้ด้วยก็คิดว่าหลังจากนี้ไปสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวโทษค่ะสมาคมท่องเที่ยวพัทลุงก็คงจะได้มีโอกาสในเรื่องของการบูรณาการในเรื่องของที่เชื่อมต่อเพราะท่านไม่ได้อยู่จังหวัดพัทลุงเดียวนะคะท่านเชื่อมไปถึงสงขลาเชื่อมไปถึงมาเลเซียรวมถึงประเทศจีนที่เราจะทำการต่อยอดในเรื่องนี้ด้วยขอบคุณอีกครั้งค่ะสำหรับทุกภาคส่วนขอบคุณค่ะ